ทุกคนรู้หมด จะมาบอกว่าเฮ้ยไม่บอกถ้าอย่างนั้นแสดง
ตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยนโยบายในเรื่องการปฏิบัติงานเนี่ย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนโยบายท่านค่อนข้างจะครอบคลุมมาอยู่แล้ว เราทำงานทุกวันนี้เราก็ทำงานตามนโยบายของผู้บัญชาการระดับสูงอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะต้องมาอยู่ที่นี่แล้วผมจะต้องทำต่อก็คือ2ประเด็นคือ ประชาชนนะครับ อันแรกคือประชาชนต้องได้อะไรจากการทำงานตำรวจนะครับ ต้อง สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้เขานะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของ ความสามัคคีในองค์กรนะครับตำรวจเราเนี่ยความเป็นอยู่ สวัสดิการของตำรวจเราก็ต้องพออยู่ได้ในสังคมนะครับ ผมมี2ประเด็นหลักๆ ส่วนในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องเทิดทูนซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอันนี้เป็นนโยบายหลักของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนโยบายที่จะเกิดขึ้นก็คือ นอกจากของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ของผมก็จะเน้นในเรื่องของประชาชนแล้วก็เรื่องของ ตำรวจด้วยกันเองครับ ก็ฝาก คือตำรวจเนี่ย ทำงานให้ประชาชนอยู่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็ฝากตำรวจไว้กับพวกพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ มันก็ควรจะมีบ้างนะ
หรือจะเป็น ในเวรก็ได้ว่าจะแถลงข่าวอะไรให้รบกวนแล้ว แล้วเราเรียกคนที่เกียรติที่นี่ทุกคนรับรู้เองคนไหนมาก็มา
ก็คือพยายามให้แจ้ง
แจ้งโดย
ช่องทาง
ไม่งั้นเดี๋ยว
แจ้งทุกคนไม่งั้น
อย่างเงี้ย
คือมีอย่างบอกว่าบอกนี้ปุ๊บนี่ไปบอกนี้นะแต่มีการไม่บอกบอกพวกเขา
ปัญหากลับ
บอกพวกหลอกเป็นยังไงแต่อย่างนี้แนะนำผมว่าที่บอกเป็น
มันคือตรงนี้ว่าพี่ไม่ต้องรับโทรศัพท์บ่อยเฮ้ยผมแจ้งไปแล้วนี่ใช่ไหมคุณเพราะนักข่าวบางทีต่างคนต่างจะได้ในการที่ได้ไปเขาไม่รู้เนี่ยมันก็จะเบี่ยงกันไปพี่อย่างพี่บอกที่ทำงานต้องรักกันนั่นคือใช่
ผมยอมรับว่า จังหวัดสระบุรีก็คงไม่แพ้กันเหมือนเดิม
ตั้งกลุ่ม
ครับ
พจวใช่ไหม
มีมาก
พจว
ยังมีรายใหญ่ ๆ ที่ลึกๆไปเนี่ยนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าผมพูดไปมันก็จะกระทบกระเทือนตำรวจเหมือนกัน แย่งกันอย่างน้อยก็ต้องพังไปรายหนึ่งเหลือสองอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ได้ไหมครับพี่นึกผมขออนุญาตเดี๋ยวถ้าพี่มีข้อมูลอะไรตรงเนี้ย เพิ่มเติมที่ลึกๆเนี่ยพี่ประสานกับท่านผู้การโดยตรง